ห้องเรียนสังคม by ครูอ้น สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นม.2 ที่น่ารักทุกคน เรากลับมาพบกันกับคลิปที่ 3 ที่มีชื่อว่าลักษณะภูมิอากาศและพืชพันธุ์ธรรมชาติของทวีปยุโรปกันนะคะ ซึ่งในคลิปนี้เราจะมาเรียนรู้ว่าทวีปยุโรปมีลักษณะภูมิอากาศเป็นอย่างไร และพืชพันธุ์ธรรมชาติที่เหมาะแก่การปลูกในลักษณะภูมิอากาศของทวีปยุโรปนั้น ควรปลูกอะไรกันบ้าง เราไปติดตามกันได้เลยค่ะ ปัจจัยที่มีอิทธิพลต่อภูมิอากาศของทวีปยุโรป 1. ทำเลที่ตั้ง ทวีปยุโรปตั้งอยู่ในระหว่างละติจูดที่ 36 องศาถึง 71 องศาเหนือ ซึ่งอยู่เหนือเส้น Tropic of Cancer ทำให้ทวีปยุโรปมีอากาศอบอุ่น พื้นที่บางส่วนของทวีปตั้งอยู่เหนือเส้น Arctic Circle ขึ้นไป จึงมีอากาศหนาวเย็น และมีธารน้ำแข็งอยู่ในพื้นที่แผ่นดินเป็นจำนวนมาก 2. ลมประจำ ทวีปยุโรปมีลมประจำตะวันตก ซึ่งพัดจากด้านตะวันตกเฉียงใต้ ผ่านมหาสมุทรแอตแลนติกเข้ามาสู่ฝั่ง ทำให้มีฝนมากตามบริเวณด้านตะวันตกของทวีป ส่วนบริเวณทางเหนือที่มีลมขั้วโลกนำความเย็นมาให้ ในฤดูหนาวบริเวณทางตอนเหนือของทวีป จึงมีหิมะปกคลุมและอากาศหนาวเย็น 3. การวางตัวของเทือกเขา เทือกเขาส่วนใหญ่วางตัวในแนวทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ตะวันตกเฉียงใต้ จึงไม่กีดขวางทางลมตะวันตก ทำให้ลมตะวันตกนำความชุ่มชื้นจากมหาสมุทรแอตแลนติกเข้าไปในภาคพื้นทวีปได้ทั่วถึง 4. ระยะห่างจากทะเล ทวีปยุโรปมีที่ตั้งติดทะเลและมหาสมุทร3ด้าน คือ มหาสมุทรอาร์กติกทางด้านทิศเหนือ มหาสมุทรแอตแลนติกทางด้านตะวันออก และทะเลเมดิเตอร์เรเนียนทางด้านทิศใต้ ทำให้ดินแดนต่างๆในภาคพื้นทวีปได้รับอิทธิพลความชุ่มชื้นจากทะเลและมหาสมุทร อุณหภูมิโดยเฉลี่ยจึงไม่แตกต่างกันมากนัก 5. กระแสน้ำในมหาสมุทร ชายฝั่งด้านตะวันตกของทวีป มีกระแสน้ำอุ่นแอตแลนติกเหนือ ไหลเลียบฝั่งของหมู่เกาะบริติชในสหราชอาณาจักร และชายฝั่งประเทศนอร์เวย์ ทำให้มีผลต่อภูมิอากาศบริเวณดังกล่าว มีอากาศอบอุ่นตลอดทั้งปี แม้ในฤดูหนาวก็ไม่หนาวเย็นมากนัก นอกจากนี้ชายฝั่งของประเทศนอร์เวย์ น้ำทะเลไม่แข็งตัวในฤดูหนาว ผิดกับน้ำใน ทะเลบอลติก ซึ่งแข็งตัวเป็นเวลานานหลายเดือน ในระหว่างฤดูหนาวประเทศสวีเดนจึงต้องอาศัยการขนส่งสินค้าทางรถไฟไปลงเรือที่เมืองท่าของประเทศนอร์เวย์ เพราะไม่สามารถใช้เมืองท่าของตนในทะเลบอลติกได้ ลักษณะภูมิอากาศและพืชพรรณธรรมชาติของทวีปยุโรป ทวีปยุโรปมีการแบ่งลักษณะภูมิอากาศออกเป็น 7 แบบดังนี้ 1. ภูมิอากาศแบบทุนดราได้แก่บริเวณแคบๆทางตอนเหนือของคาบสมุทรสแกนดิเนเวีย และเขตอาร์กติกของสหพันธรัฐรัสเซีย ลักษณะอากาศในเขตนี้ ฤดูหนาวจะหนาวจัดเป็นเวลานาน ฤดูร้อนอุณหภูมิสูงขึ้นเล็กน้อยเพียงช่วงเวลาสั้นๆ ได้รับหยดน้ำฟ้าน้อย ส่วนใหญ่อยู่ในรูปของหิมะ ไม่มีเดือนใดที่มีอุณหภูมิสูงกว่า 10 องศาเซลเซียส ในฤดูหนาวมีหิมะตกหนัก น้ำในทะเลและทะเลสาบจับตัวเป็นน้ำแข็ง พืชพันธุ์ธรรมชาติ ไม่มีไม้ยืนต้น พืชพันธุ์ส่วนมากเป็นพวกมอสและตะไคร่น้ำ 2. ภูมิอากาศแบบกึ่งอาร์กติก ได้แก่บริเวณตอนกลางของคาบสมุทรสแกนดิเนเวีย พื้นที่ส่วนใหญ่ของประเทศฟินแลนด์ และภาคเหนือของรัสเซีย เนื่องจากได้รับอิทธิพลจากทะเลน้อย ในฤดูหนาวอากาศจะหนาวเย็นมาก และยิ่งหนาวเพิ่มขึ้นเมื่อลึกเข้าไปทางด้านตะวันออกของทวีป มีระยะเวลาที่อุณหภูมิอยู่ระดับต่ำกว่าจุดเยือกแข็งนานถึง 6 เดือน ฤดูร้อนอบอุ่นเล็กน้อย แต่อยู่ในช่วงระยะเวลาสั้นๆ ได้รับปริมาณหยาดน้ำฟ้าปานกลาง ส่วนใหญ่อยู่ในรูปของหิมะ พืชพันธุ์ธรรมชาติที่พบ ส่วนใหญ่เป็นป่าสน ที่เรียกว่าป่าสนไทก้า 3. ภูมิอากาศแบบชื้นภาคพื้นทวีป ได้แก่ตอนใต้ของคาบสมุทรสแกนดิเนเวีย พื้นที่ด้านตะวันออกของประเทศเยอรมนี พื้นที่ประเทศโปแลนด์ เอสโตเนีย ลัตเวีย ลิทัวเนีย เบลารุส โรมาเนีย ฮังการี ออสเตรีย และสาธารณรัฐเช็ก ลักษณะอากาศบริเวณนี้ ฤดูหนาวมีอากาศหนาวเย็นเป็นระยะเวลานานตลอด 4 เดือน ในช่วงฤดูร้อนมีฝนตก เนื่องจากอิทธิพลของลมที่พัดผ่านมาจากทะเลเหนือ ลักษณะพืชพันธุ์ธรรมชาติ เป็นป่าไม้ในเขตอบอุ่น มีทั้งไม้ประเภทไม่ผลัดใบและผลัดใบ 4.
4. ภูมิอากาศแบบภาคพื้นสมุทร ได้แก่บริเวณชายฝั่งตะวันตกเฉียงเหนือของทวีป ประกอบด้วยหมู่เกาะบริติชตอนใต้ของประเทศไอร์แลนด์ ชายฝั่งตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศนอร์เวย์ เดนมาร์ก เนเธอร์แลนด์ เบลเยียม ฝรั่งเศส ลักเซมเบิร์ก ลิชเตนไตน์ สวิตเซอร์แลนด์ เยอรมนี และทางตอนเหนือของประเทศสเปน ลักษณะภูมิอากาศแบบนี้มีอากาศอบอุ่นชื้นตลอดปี เนื่องจากได้รับอิทธิพลจากทะเลที่มีกระแสน้ำอุ่นกอลฟ์สตรีมไหลผ่านข้ามมายังชายฝั่งตะวันตกของทวีปยุโรป เรียกว่ากระแสน้ำอุ่นแอตแลนติกเหนือ และอิทธิพลของลมประจำตะวันตกพัดเข้าสู่แผ่นดิน ลักษณะพืชพรรณธรรมชาติ เขตนี้มีป่าไม้ขึ้นอยู่อย่างอุดมสมบูรณ์ เนื่องจากได้รับปริมาณน้ำฝนและการอนุรักษ์ของชาวยุโรป ป่าไม้ที่พบเป็นป่าไม้ผลัดใบและไม่ผลัดใบ 5. ภูมิอากาศแบบเมดิเตอร์เรเนียน ได้แก่พื้นที่ทางตอนใต้ของประเทศฝรั่งเศส พื้นที่ประเทศสเปน โปรตุเกส คาบสมุทรอิตาลี ชายฝั่งของคาบสมุทรบอลข่าน และบริเวณชายฝั่งทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ลักษณะภูมิอากาศในเขตนี้ มีอากาศอบอุ่นจนถึงร้อน ลักษณะพืชพรรณธรรมชาติ ประกอบไปด้วยต้นไม้เตี้ยๆ เป็นไม้เนื้อแข็ง 6. ภูมิอากาศแบบกึ่งทะเลทราย ช่วงละติจูดกลาง ได้แก่ดินแดนที่อยู่ทางตอนเหนือของทะเลดำและทะเลแคสเปียน คือประเทศยูเครนและรัสเซีย ลักษณะอากาศมีฝนตกน้อย โดยเฉลี่ยอยู่ระหว่าง 250-500 มิลลิเมตรต่อปี ลักษณะพืชพรรณธรรมชาติ มีเพียงหญ้าสั้นๆขึ้นเป็นทุ่งหญ้าที่เรียกว่าทุ่งหญ้าสเตป 7. ภูมิอากาศแบบที่สูง ได้แก่ เทือกเขาแอลป์และคอเคซัส มีลักษณะอากาศแตกต่างไปตามความสูง จากพื้นที่บริเวณที่ตั้งอยู่ใกล้เคียงกัน เพราะอากาศบนที่สูงจะบางลง ทำให้มีความกดอากาศและอุณหภูมิลดลง โดยเฉลี่ยอุณหภูมิเฉลี่ยลดลง 6.4 องศาเซลเซียส ต่อความสูง 1,000 เมตร ลักษณะพืชพรรณธรรมชาติที่พบป่าไม้จำพวกไม้สนที่ขึ้นได้ตามเชิงเขาขึ้นไปจนถึงเส้นขอบหิมะที่มีหิมะปกคลุมไปจนถึงยอดเขา ค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะ กับเรื่องของลักษณะภูมิอากาศและพืชพันธุ์ธรรมชาติของทวีปยุโรป เป็นอย่างไรบ้างคะ เด็กๆพอจะเข้าใจไหม เดี๋ยวเราไปดูการบ้านของคลิปนี้กันค่ะ ไปเลยนะคะ การบ้าน ครูให้นักเรียนเลือกลักษณะภูมิอากาศและพืชพันธุ์ธรรมชาติของทวีปยุโรปมาหนึ่งแบบ แบบใดก็ได้ค่ะ แล้วให้นักเรียนอธิบายว่าลักษณะภูมิอากาศดังกล่าวหรือที่นักเรียนเลือกนั้น มีลักษณะอย่างไร และมีพืชพันธุ์ธรรมชาติอะไรบ้าง เข้าใจไหมคะเด็กๆ ให้เด็กๆนะคะ เลือกมาหนึ่งแบบแล้วทำคลิปวิดีโอส่งคุณครูมานะคะ ค่ะ ในสัปดาห์นี้ครูอ้อนก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเด็กๆรอติดตามชมในคลิปหน้าของครูอ้อนนะคะ ว่าครูอ้อนมีอะไรมาให้เด็กๆเรียนรู้อีก ในคลิปนี้ครูอ้อนไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ